สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อในสายตาเขามองว่าคุณเป็นยังไงตอนนี้ โอเค คุณเนี่ยในสายตาเขาอะภาพรวมนะ เอ่อ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ มีความโดดเด่น มีออร่าในตัวเอง มี จุดขายของตัวเองอะ คือ คือมีจุดเด่นเป็นของตัวเองที่ เอ่อ ที่มันจะโดดเด่นกว่าคนอื่นในบางสิ่งบางอย่างนะคะ เช่นบางคนอ่ะผมสวยอะไรอย่างเงี้ย ผมสวยกว่าคนอื่นๆ ผมสวยเป็นพิเศษ ผมดำยาวเงาวับอะไรอย่างเงี้ย ผมนุ่ม หรือว่าตาโตสวย ตาคมเฉี่ยวอะไรแบบนี้ หรือรูปร่าง ผิวพรรณ หน้าตา เอ่อ สวยหล่อ เป็นต้น หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความสามารถ ความสามารถที่โดดเด่น นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ ทุกคนจะต้องรู้จักชื่อคุณ จะต้องรู้ว่าคุณเนี่ยเก่งด้านนี้เลยอะไรแบบเนี้ย เป็นต้น คือคุณมีความโดดเด่นในบางสิ่งบางอย่าง เป็นคนที่ เอ่อ มีคนรู้จัก มีคนสนใจนะคะ มีคนชื่นชอบ ชื่นชม อืม แล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่ จริงใจ จริงใจ มีความเมตตา มีความ เอ่อ เอื้ออารีกับผู้อื่นน่ะ คุณ คุณค่อนข้างเป็นคนที่ เอ่อ มีความรัก ความรู้สึกดีๆ ถ้า ให้กับคนอื่นๆน่ะ คือถ้า ถ้าคุณรักใคร ชอบใคร หรือว่า เอ่อ คนใกล้ตัว คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรัก เป็นแฟนเท่านั้นนะ แต่ว่าเป็นแบบรักชอบใน ในสถานการณ์อื่น ในความสัมพันธ์อื่นๆ เช่นเป็นเพื่อน เป็น ญาติพี่น้องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ว่าจะเป็นใครอะค่ะ ถ้าคุณมีความรู้สึกดีๆด้วยคุณจะดีกับคนคนนั้นมากๆ แล้วก็ คือมีความอบอ้อมอารีใจดีกับคนเหล่านั้น คนที่คุณรู้สึกดีด้วย แต่ทีเนี้ยไอ้ความใจดีของคุณนะบางทีมันก็เป็นดาบสองคมกับตัวคุณเอง คือบางครั้งคุณใจดีมากเกินไป เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ เอ่อ ปฏิเสธคนอื่นไม่ค่อยเป็นด้วย คือมีปัญหามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณก็มักจะช่วยเหลือคนอื่นอะ บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้เต็มใจหรอก แต่ก็ปฏิเสธไม่เป็น ปฏิเสธไม่ได้ แล้วตัว ตัวคุณก็จะมาอึดอัดเอง หรือว่ารู้สึกแบบ เอ่อ เหมือนได้รับผลกระทบ หรือได้รับปัญหานั้นนะ เอา เอามาเป็นปัญหาของตัวเอง อืม แล้วตัวคุณ เหมือนกับว่าต้องเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆ คือมีคนเข้ามาเอาความทุกข์มาให้ หรือเอาปัญหาของคนอื่นๆนะคะมาให้คุณ ทั้งๆที่คุณน่ะไม่ได้เป็นคนก่อปัญหา คือถ้าโดยลำพังตัวคุณเองแล้ว ชีวิตคุณค่อนข้างดีไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วคุณก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับตัวเอง นึกออกปะ แต่คุณมักจะไปรับเอาปัญหาของคนอื่นนะคะ มาเป็นปัญหาของตัวเอง อืม เช่น เช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะ คุณ ฐานะการเงินของคุณโอเค ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีหนี้สินอะไร แต่ว่าญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องของคุณมีหนี้สิน แล้วคุณก็ไปเป็นทุกข์เป็นร้อนกับเขา ไปพยายามใช้หนี้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือ หรือไม่ขอก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่าไอ้ยังไงคุณก็ต้องช่วยเขา อย่างเงี้ย แล้วคุณก็แบบเป็นทุกข์ซะเองว่าแบบ เอ้ย เราจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้นู่นนี่นั่น ทั้งๆที่ หนี้ก้อนเนี้ยคุณไม่ได้ก่อด้วยซ้ำ ไม่ใช่เรื่องของคุณด้วยซ้ำ แต่คุณก็เดือดร้อนแทน หรือว่าคนใกล้ตัวเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเป็นร้อนรนแทน ดิ้นรนแทน คุณมักจะแบบมีความเดือด เดือดเนื้อร้อนใจแทนคนอื่น เอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเอง โอเค มันคือความใจดี มันคือความมีน้ำใจ มันคือความเมตตาของคุณ แต่อย่าลืมนะว่าอะไรที่มันมากเกินไปอ่ะ มันก็ไม่ดีนะคะ มันเป็นดาบสองคมสำหรับตัวคุณ คุณเป็นคนที่ เอ่อ ด้วยความเป็นคนดีอะเนาะ <laughs> ก็มักจะ เอ่อ คนดีมักจะได้รับ ความทุกข์ยาก ความลำบากจากคนอื่น จากความใจดีของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่ เอ่อ เปิดเผย อ่ะ ข้อดีของคุณมันเยอะอะ แต่ว่าบางข้อบางเรื่องอะ ที่เขามองอะนะคะ ก็คือบางเรื่องมัน มันเกินไป มันดีเกินไป มันก็ไม่ดีกับตัวคุณเอง แค่นั้นแหละ แต่ว่า เอ่อ ก็รู้ว่าคุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนจิตใจดี เปิดเผยจริงใจ ซื่อสัตย์ ไว้ใจได้ เชื่อใจได้นะคะ แต่เป็นคนที่เวลามีปัญหาอะไร ถ้าตัวเองมีปัญหาจริงๆอะนะ ถ้าเป็นปัญหาของตัวคุณเองอะ คุณจะไม่ค่อยบอกคนอื่น หรือไม่ค่อยแบบขอความช่วยเหลือคนอื่น จะเป็นแบบออกแนวขี้เกรงใจ อืม ทีนี้อ่ะขอดูหน่อยว่า แล้วตอนนี้ เขามองว่าคุณเป็นยังไงหรือคิดอะไรยังไง กับตัวเขากับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเองอ่ะไม่ค่อยเอ่อไว้เนื้อเชื่อใจเขาสักเท่าไหร่ คุณดูระแวดระแวดระวังนะคะ แล้วก็เอ่อดูเหมือนกับว่า คอยจับตาดูเขาอ่ะ แต่แต่ไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมามากมายนัก แต่เขาก็พอจะสังเกตเห็นได้นะคะ อาจจะสืบเนื่องมาจากว่าคุณเคยเสียใจหรือเคยผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะเขามาก่อน เออหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองที่เคยผ่านประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีในชีวิตมาก่อนที่จะมาเจอเขาอาจจะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเขาก็ได้นะคะ แต่มันก็มีผลพวงมาให้ ทำให้คุณอะไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆรวมถึงตัวเขาด้วย คุณก็ ค่อนข้างที่จะระแวดระวังนะคะ จับตาดูเขา คอยดูเขาสังเกตสังกา หลักๆเลยอ่ะ เหมือนคุณกลัวความเสียใจ กลัวผิดหวัง คือไม่กล้าไว้ใจใครเต็มร้อย ไม่กล้าให้ใจ ไม่กล้าเชื่อไปทั้งหมดอ่ะ ทั้งๆที่คุณก็ชอบเขามากนะ เขาก็รู้ว่าคุณก็ชอบเขา แต่ว่าคุณเองก็ยังกลัว กลัวผิดหวังอยู่ อืม ยังกลัวแบบ กลัวพลาดอ่ะ เออ ทำนองแบบกลัวพลาดอะไรแบบเนี้ย ก็เลย อาจจะแบบกักกักเอาไว้ก่อน เขา มองว่าคุณเนี่ย เหมือนมีความลับอะไรบางอย่างที่ที่เก็บซ่อนเอาไว้ในใจอ่ะใต้สำรับเป็นสามเหรียญ เออเรามองว่า เออเขาอะมองว่าตอนเนี้ยคุณเหมือนมีมีเรื่องในใจมีความทุกข์ในใจ ที่ ไม่กล้าบอกใคร แล้วคุณก็ เหมือนกับทุกข์ทรมานอะ อาจจะเครียดมาก คือไอ้ความทุกข์ทรมานเนี่ยอาจจะเกิดจากความเครียดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะที่ที่แบบ เออเหมือนกับว่าคุณไม่ชอบหรือไม่พอใจอะไรบางอย่าง หรือต้องการอะไรบางอย่างจากเขาแต่คุณไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกอะ สมมุติคุณคุณต้องการบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์แต่คุณไม่กล้าพูด อืมไม่กล้าพูดกับเขาไม่กล้าบอกกับเขาหรือคุณสงสัยบางสิ่งบางอย่าง จากตัวเขาแต่คุณไม่กล้าถาม คุณเก็บเอาไว้ในใจแล้วก็คิดเองเออเองวนไปวนมาแล้วก็แบบคือมันไม่ได้คำตอบอะมันไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนอะ ต่อให้คุณจะไปถามคนนู้นคนนี้ไปถามหมอดูไปดูดวงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ได้สามารถแบบฟันธงหรือชัดเจนได้ขนาดนั้นว่า ไอ้สิ่งที่คุณคาใจหรือสงสัยมันคืออะไรแต่คุณไม่กล้าไม่กล้าพูดไม่กล้าถามไง หรืออีกกรณีหนึ่งคือเป็นตัวคุณเองที่มีความลับอะไรบางอย่าง มีเรื่องบางอย่างอยากจะพูดอยากจะบอกกับเขาแต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก แล้วคุณก็ทุกข์ทรมานเอง อืม เขารู้สึกเหมือนแบบว่า เขาเขารู้ว่าคุณมีบางอย่างอะค่ะที่ที่มันอึดอัดใจที่เก็บเอาไว้ แต่เขาแค่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรแค่นั้นเอง คุณอาจจะมีคำถามหรือคุณมีบางอย่างอยากจะบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือคุณมีอะไรสงสัยเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไร อืม โอเค ตอนเนี้ยเขาเขารู้สึกว่าคุณน่ะ เอ่อ มีปัญหาในเรื่องของ ความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ นะคะมันเหมือนกับอารมณ์แปรปรวน แล้วก็คือบางทีบางครั้งเนี่ย คุณก็ดีแหละคุณก็น่ารัก บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณก็แฮปปี้คุณก็มีความสุขดีกับเขา บางครั้งเขาสัมผัสได้เลยว่าโอเคคุณรักเขาคุณชอบเขาคุณรู้สึกดีคุณมีความสุข แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณมีความเหนื่อยเหนื่อยหน่ายๆกับเขาอะ รู้สึกเหนื่อยใจหรือว่าเอ่อมีความกังวลมีความกลัวมีความหึงหวงเขา บางคนคุณคิดว่าเขายัง คิดถึงคนเก่าอยู่หรือเปล่า ยังรักคนเก่าอยู่ไหม ยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่หรือเปล่า จะกลับไปหาคนเก่าๆหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ กับ อีกกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งเนี่ย เอ่อ เป็นกรณีที่ว่าคุณกับเขาอ่ะ เคยคบกัน เคยเป็นแฟนกัน หรือเคยเป็นคนคุยกัน แล้วเพิ่งกลับมาเริ่มคุยกันใหม่ อ่ะ กลับมาคุยกันใหม่ กลับมาสานกัน เอ่อ สานความสัมพันธ์กันใหม่ แล้วมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยยังมีความแบบ คือใจหนึ่งก็ ใจหนึ่งก็รัก อีกใจหนึ่งก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีการระแวดระวังตัว ส่วนหนึ่งเขาก็รู้สึกว่า เออ คุณก็ คุณก็มีใจ คุณก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาอ่ะ คุณก็ดูมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกใจหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเหมือนคุณก็ยังมีกำแพงกับเขา ก็ยังไม่ได้เปิดใจให้เขาเต็มที่ แต่ก็รู้นะว่าคุณก็ยังรักเขาอยู่ ก็ยังชอบเขาอยู่ ก็ยังมีใจให้เขาอยู่ เออ คือมัน มันมีความแบบ สับสนในใจ มีความแปรปรวนในเรื่องของอารมณ์ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่า เออ คุณก็ปล่อยใจ คุณก็แบบดูมีความสุขดี คุณ คุณก็แฮปปี้ดี แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณก็ดู ดูมีความกังวล ดูมีความแบบ เออ เหมือน พยายาม พยายามจะไม่รู้สึกกับเขาอะ พยายามจะ เอ่อ ระงับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ให้มันถลำไปมากกว่านี้ พยายามเก็บอาการ หรือว่า วางฟอร์ม หรือพยายามห้ามใจตัวเอง อะไรแบบเนี้ย อืม เขา เขาสัมผัสได้เลยอะ เขา เขารู้สึกได้เลยว่าคุณแบบดูเหมือนแบบ on on off off อะค่ะ ในเรื่องของความรู้สึก ไม่ได้แบบ on ตลอด ไม่ได้ปล่อยให้ความรู้สึกมันไหลไปเรื่อยๆ แต่ว่า เออบางครั้ง บางครั้ง บางอารมณ์ ถ้าวันไหนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ดีไม่คิดมากก็อ่ะโอเค อาจจะแบบปล่อยไหล ปล่อยความรู้สึกไป แล้วก็ดูแบบแฮปปี้ ดูเข้ากันดี ดูแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ใจฟูอะไรอย่างเงี้ย แต่วันไหนที่อยู่ๆคุณรู้สึกกลัว รู้สึกกังวลขึ้นมา รู้สึกอารมณ์ไม่ดี มูดดี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเริ่มมีอาการแบบ มีกำแพง เริ่มกักกัก เริ่มแบบ เริ่ม เริ่ม เริ่มมีแบบหวาดระแวง หรือไม่ค่อย ไม่ค่อยคุยกับเขาเหมือนเดิม หรือ เอ่อ มีรู้สึกถึงความห่างอะค่ะ รู้สึกถึงความห่าง ในการวางตัวของคุณมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย อืม ก็ ประมาณนี้นะคะ ในสายตาเขาที่มองคุณตอนนี้ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ